อุ๊ย เลิก เราไปข้างทางไหมคะ
ฮะ
ไปข้างทางไหมคะ
ไปทำอะไร
ไม่ไหวแล้วค่ะ
จะทำอะไรน้องจะทำอะไร
มาขนาดนี้แล้วอ่ะ
ได้เดี๋ยวพี่ตบไปเลย
ผมลุ้นมากว่าคุณจะเข้าข้างทางกันหรือเปล่า
ผมลุ้นมาก
ไม่ตอนนี้ลุ้นอย่างเดียวเลยว่าถ้าขับจริงๆตอนนี้ชนไปแล้วนะคะ
ผมกลัวรถชนมาก
ตอนนี้ชนแล้วนะชนแล้วนะ
คือจะบอกว่าแพรจะมีความติดเล่นเป็นละครนิดนึงแล้วก็ นิต้าคือเขินมาก
อันนี้เขินจริงหรือเปล่า
เลยคือแก้เหมือนอมอะไรตลอดเวลาคือชอบแพรตอนที่หลังจากที่พูดคำว่าเข้าข้างทางไหมก็คือหลังจากนั้นก็คือน่ารักมาก รู้สึกชอบมาก